ขนหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่20กรกฎาคมก่อนอื่นขอรบบนแม่ตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้มี่ารบนหวยฮานอยก่อนใครทุกวันนะครับเท่านี้แหละเนี่ยันถึงเดินมาได้ยินเสียงกุญแจดังบงลังเสียงกุญแจดังบุ้งลัง

yeah